สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมลจันเมืองนะคะ สาขานิติศาสตร์ คณะนิติศาสตร์ม.ราชภัฏอุบลราชธานีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องแผนที่บ้านนะคะ ซึ่งเป็นสื่อการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารนะคะ เสนออาจารย์วชิระดวงใจดีค่ะ นี่ก็คือแผนที่ไปบ้านดิฉันนะคะ นี่ก็คือมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีค่ะ ออกจากประตูมานะคะ จะเจอกับถนนแจ้งสนิทและศูนย์การค้ายิ่งเจริญปาร์ค เลี้ยวซ้ายมานะคะ ผ่านศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดอุบลราชธานี ขับตรงมาเรื่อยๆจะเจอโรงเรียนนารีแล้วก็โรงเรียนวิทยาลัยเทคนิคค่ะ เจอสามแยกนะคะ โดยถนนเส้นนี้คือถนนแจ้งสนิทค่ะ ตรงลงมานะคะ ก็จะผ่านถนนกรมลีสารนะคะ ถึงแยกสรรพสิทธิ์ค่ะ ถ้าไปทางนี้สามารถไปโรงเรียนเบญจมานะคะ แต่เราก็ตรงมา ผ่านโรงเรียนสามัคคีวิทยาคมนะคะ และถนนพิจิตรรังสรรค์นะคะ ถนนชวาลานอก แล้วก็พอมาถึงถนนพระโลชัยนะคะ จะเจอกับสี่แยกนะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายมาค่ะ ประมาณ 300 เมตรนะคะ จะมาเจอซอยพระโลชัย4นะคะ ซึ่งซอยของบ้านดิฉันเนี่ยตั้งอยู่เยื้องกับโรงเรียนเยาวเลศศึกษาค่ะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายขึ้นมาค่ะสำหรับซอยไปบ้านดิฉันนะคะ ก็คือพอเรามาถึงตรงนี้นะคะ จะมาเจอกับร้านขายเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ร้านขายเบ็ดตกปลาค่ะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามานะคะ ผ่านบ้านข้างซ้ายมือสองหลังนะคะ จะมาเจอแยกหนึ่งนะคะ เป็นแยกเล็กๆนะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายมาจะมีบ้านหลังใหญ่หัวมุมหลังหนึ่งนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโรงรถ พอเราขับเข้ามาแล้วก็จะมาเจอโรงรถเลยนะคะ แล้วบ้านของดิฉันก็มองไม่ยากเลยค่ะ ก็คือมองตรงมาก็จะเจอเลยค่ะ บ้านของดิฉันตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 182/3 ซอยพระโลชัย 4 ถนนพระโลชัย ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับรถสายที่จะเข้ามา แล้วก็เดินทางได้สะดวกนะคะ ก็คือรถมอบนสีแดงนะคะ ก็ถ้าลงจากราชภัฏก็ต้องไปขึ้นอยู่ฝั่งหน้า SK หรือศูนย์การค้ายิ่งเจริญปาร์คนะคะ แล้วก็ขับรถสายก็จะขับมาเรื่อยๆแล้วก็เลี้ยว แล้วก็พอมาถึงแยกพระโลชัยเขาก็จะเลี้ยวซ้ายมา แล้วก็จอดตรงนั้นเลยนะคะ ส่วนถ้าจะไป ราชภัฏนะคะ ก็ขึ้นได้ก็คือรถมออุบลนะคะ ก็เขาก็จะพาไปถึงหน้าศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน แล้วก็ข้ามฝั่งมาทาง ศูนย์การค้ายิ่งเจริญปาร์คแล้วก็ข้ามไปอีกราชภัฏค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็คงจะพอเท่านี้ก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ